จานจานจาน หมาหมา เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อหมา
หมาหมาหมาร้องยังไง
หมาใส่ หมาใส่หน้า
หมาร้องไง
โอ้วันนี้มีใครมาเยี่ยมเนี่ย ฮะ
หมา
ตื่นเช้ามาก็เล่นกับหมาเลย
หมาชื่ออะไรพี่ผา
หมาชื่ออะไรครับเนี่ย
กี้
กี้ อายุชอบหมาไหม ชอบเหรอเล่นกับหมาไป
ป๋าไปเล่นกับหมาลงไปแม่จับเอง
ชอบไหมเล่นกับหมา
ชอบเล่นมากเลย
หน้าเหมือนวายุเลย
เรียกหมาดิเรียกคุกกี้ดิ
มีแต่ว่าคน มีแต่คนสายคนเดียวที่เดียง โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ดูหน้าเราจัดไม่แรง
คุกกี้กัดอะน้องดาโต้
หมาหมา หมากัดกล่องเล่นดิ กัดกล่องเล่นดิ กัดกล่องเล่นดิ
คุกกี้กัดนิ้วอ่ะ
หมากัดนิ้วเลย
คุกกี้กัดนิ้วน้องเหรอ
หมาคิดว่าของกินกัด
กัดของเล่นไปก็ได้
หมาชื่ออะไรเนี่ยพี่ผาบอกก่อน
กุ๊กกี้
คุกกี้อ๋อ หมาชื่ออะไรนะวายุบอกทีดิ
มาปวดมาติปวดมา
ฮะ
เด็กแม่
อืมหมาตัวเท่าวายุเลย เอา เอาหมาเลียหน้า โดนหมาเลียหน้าไปแล้ว เป็นไงบ้างหมาเลียหน้าชอบไหม
งั้น
อืมลองหมามันกัดมือนะป๋า
เฮ้ย เรียนหน้าดีไหมเนี่ย
คุกกี้เป็นหมาของใคร
ตรงไป ก็ได้
คุกคุก บอกพ่อคุกกี้ทำอะไรวายุ
เอาไปคาบเล่นก็ได้ เอาไปคาบเล่นก็ได้หมา
บอกพ่อดิว่าคุกกี้ทำอะไรน้อง
ก็กัดเล่นก็ได้กัดของเล่นก็ได้ ได้ ได้ครับเห็นหรือยัง
อ้าวให้หมาปิดคลิปเดี๋ยววันนี้
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว
หมา
ไอ้ก็มาไปก็มาถ่ายถ่ายคลิปกันนะ
จุ๊บจุ๊บ หมา
มาจุดจุดเลย
หมาร้องไงหมาร้องไง
อะไร หมา
จุดจุดจุดเหรอ
อืมจุดจุดจุดเหรอ
หมา จานจานจาน หมาหมา
อ๋อหมา
หมาหมาหมาร้องยังไง
หมาใส่ หมาใส่หน้า
หมาร้องไง
บ๊ายบายกับเพื่อนเพื่อนกัน ไว้เจอกันใหม่ครับ
อันนี้ซื้อที่เซเว่นนะ บายบาย
เออ
บายบายบาย
จบจบจบที่นิ้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน
อยู่บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาแล้วน่ารักไหมครับ
แม่